กัน
Sức mạnh của phước báu thù thắng.
ที่นี่คนมาขอเยอะไง มาก็จะมาขอ
Ở đây mọi người đến xin nhiều,
ไม่ได้มาช่วยอะไรหรอกมา
độc đến để xin,
ขอ
không đến để giúp cái gì đâu, độc đến để xin.
มีแต่เอากรรมวิบากมาทิ้งไว้ตรงนี้ มันเยอะแยะไป
Và rồi đem nghiệp chướng để vứt lại cái nơi này vô số nhiều.
หมดนะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับองค์ พุทธมหา
Cái gì mà liên hệ với
บารมีเกี่ยวข้องกับโพธิสัตว์
Phật Đại Ba La Mật liên hệ với chư Bồ Tát Di Đại Bồ Tát,
มหาโพธิสัตว์ ในการมุ่งหวังตั้ง เอา มันก็เกิดหนี้กรรม
trong sự kỳ vọng thiết lập đấy
มันเกิดหนี้
thì nó sẽ trở thành nợ nghiệp, trở thành nợ nghiệp, nợ duyên, trở thành nợ nghiệp chướng, nó không giải thoát đâu,
กรรมเกิดหนี้ เวรเกิดหนี้วิบากมัน จะไม่หลุดพ้นเลย เออมันจะไม่ตรัสรู้ ดังนั้นก็ต้องทุกอย่างอโหส
Như thế mọi cái
ิ อโหสิ อโหสิ โอเค ต่อไปก็สละแม้กระทั่ง ตัวสละเอง
về sau thì hãy xả ly ngay cả chính cái xả ly,
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
không lấy ngay cả chính cái không lấy.
จะได้เป็นเนื้อหาตรัสรู้เหมือนเหมือนกันไป
Thế thì là cốt tủy giác ngộ giống như nhau.
ไม่เลือกพุทธะไม่เลือกอรหันต์ไม่เลือก สรรพสัตว์
Không chọn Đức Phật, không chọn A-la-hán, không chọn chúng sinh.
จะได้ เนื้อหาตรัสรู้เดียวกันไป
Như thế là một cốt tủy giác ngộ giống như nhau.
โอเค